สรุปผลการดำเนินงานสายหนึ่ง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย อำเภอเนินสง่า อำเภอจัตุรัส อำเภอบำเหน็จณรงค์ และอำเภอเทพสถิต โดยสรุปผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการเกษตร ได้ดังนี้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนเนินสง่าวิทยา ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร โดยจัดเวทีชุมชน ส่งเสริมการรวมกลุ่ม และสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผา เพื่อวิเคราะห์ปัญหาความพร้อมของชุมชน และจัดทำแผนชุมชน ด้านการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตร ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเขาดิน หมู่ ห้า ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สปก.ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ชี้แจงแนวทางการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อรองรับการนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาด้านการเกษตร และรองรับมาตรการช่วยเหลือด้านการเกษตรของภาครัฐ โครงการภายใต้ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สผก.ได้แก่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ สจช.ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สจช.ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จณรงค์ การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สปก.หมู่ที่ แปด ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จณรงค์ จัดอบรมกลุ่มเกษตรกรตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โครงการส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดพันไร่ สร้างไม้ผลเมืองเทพสถิตรุ่นที่ สาม โดยอบรมระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับฟังการบรรยายให้ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการฝึกปฏิบัติตั้งแต่เตรียมพื้นที่ การขยายพันธุ์ การเปลี่ยนยอดพันธุ์ดี จนกระทั่งการดูแลรักษา จากทีมงานสวนเทพนา สปก.เครือข่ายด้านไม้ผลของอำเภอเทพสถิต การอบรมถ่ายทอดความรู้การป้องกันและกำจัดศัตรูหอมแดง โดยวิธีผสมผสาน ภายใต้โครงการส่งเสริมการอารักขาพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมหมู่ สิบเจ็ด บ้านโนนทอง ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ